เบิ่งพระตีกลองแล้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่
เอาแกกำลังสิไปนี่เด้
เพิ่นตีกำลังสิแล้วมึงก็เลยมานี่
ช่องซู เออ
อืมมึงหัวจะตื่นดิบักนี่
ตื่นแล้วนะ
บ่ไปเฝ้าวัดเฝ้าว่าให้เพิ่น
อยู่ ตาออกโลกมันครับ
ขัดอันนี้อยู่
เจ้าอาวาสเพิ่นบอกว่า
ว่าจังได
ให้มันมาเฝ้าวัดให้มันบ่มาว่าซั่นว่า
ผู้มากเลยไปอยู่เมื่อคืนนี่
เพิ่นไปลงอุโบสถมื้อนี้อาไปเฝ้าให้ตะตะเพนพุ่นน่ะ
เอาบอกเขาไปลงบทสวดบ่
เพิ่นไปลงอุโบสถไปหาเพิ่น
เดี๋ยวเขามาได้เพิ่นไปน้ำก้นเขาได้
ไป
บักข่าจนว่าสิเอาไปส่ง
โอ้ยเราเห็นกันทักบอกก็ยิงเนาะอันคุณคุณนายอัน
โอ้ย FC มา
คุณนายสุวิมลเหรอละเงือดหลายคุณนายสุวิมล
เอ FC มากำลังว่าเมิดว่านอันนั้นแน่
เป็นไรยายชิ สบายดีปะ
สบายดีอยู่ลูกเอ้ย
สบายดีบ่สบายดีอยู่ปะ
คือไปไปมาจากลาวนี่คือเปลี่ยนไปเนาะ
เออหล่อ
คนมันรอดิ
หล่อกว่าเก่าเว้ย
เฮ้ ย
มันคือมันรอกว่าเก่าเว้ย
คนมันรอดิ
ดี
ไปแล้วกูมาครับ
มันได้มีสีสันเสียเว้ย
ไปหาตาล่าแล้วกูปะ
อ่า
เอามาฝากให้จากโต
เอ๊ะ
โอ้ย คน
เอ้า
คนคน
เขาไม่ได้ว่าโต
แม่นบ่
เอาบอกกันนี่
เอ้าเขาจะเอิ้นเป็นโตแม่นบ่
อาเธอให้หน่อยเดี๋ยวหนูไปเอาทูบ
จะ
เป็นจังไดไปเที่ยวไปอยู่ลาว
เป็นไงวะ
ไปอยู่แล้ว
อืมถือ อืมถือไว้
ก็
มา
ใครอยู่ดิ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
เป็นไงยังไงเจ้าเป็นไงว่าได้ถึกให้บ่ได้ถึกให้
คือเก่า
ให้เรานั่งเฝ้าอยู่นี่ก็ได้มั้งให้เรานั่งถ่ายนี่แหละ
ถึกจม ฮะ นั่งถ่ายอะ
ไปซื้อของกันแป๊บนึง
อืม
ไปซื้อของยัง
เดี๋ยวสิได้ทำปิด
ซื้อหยังโอ้ยหัวจะสี่โมงสิน้ำปีนห้าโมงเดี๋ยวไอ้ก็ติกลับแล้ว
อืม
อ้าว
ซื้อของ
อยู่สกอน
ซื้อของบ้านพี่ยูโร
อยู่สกอน
โอ้ซื้อของเข้าบ้านอยู่ให้หยังป้าเบิ่งขึ้นไปโทรหาป้า
ว่าจังได
อันบอกเพื่อนเด้อ
เออ
ป้าป้าข่อยสิเข้าไปนอนอยู่ทุ่งนาเด้อว่าซั่นแต่ว่าข่อยติดเล่นขับรถทอดบ่ฮอดก็แล้วแต่ขับรถบ่ฮอดข่อย
บ่
ข่อยขับมอเตอร์ไซค์เบิดมื้อ
บ่
เออไว้
เออ
นั่นถ้าถ้าเออมาตัวมื้ออื่นเท่าอันเฮาสิไปอันกรุงเทพอยู่ว่าซั่นว่ะ
อาๆ
เอ้าก็ได้ว่าโอ้บ่ทันดอกสั่นว่ะ
โอ้ เออขับขับมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวบ่สิ
ค่อยค่อย ค่อยขับโอ้ขับรถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวเลาะพูนขึ้นสี่ร้อยไปกลับไปเป็นพันกิโลพุ่นยังวะ
โอ้ ป๊าดติเออ
เออ โอ้ย
กันเบิ่งอยู่กันว่าโอ้คือบ้านกันตอนสมัยนั้นเด้ว่าดอนสุไปน่ะ
โอ้ยบ้านเจ้ากับบ้านนอกคือกันก็เจ้ากันล่ะบ่บ้านตอนนั้นน่ะตอนนี้ก็คือกัน
บ่ตอนนั้นตอนนั้นตอนตอนกันยังน้อย
เออ อืม
คือแท้กันเบิ่งอยู่ว่าโอ้เพิ่นได้
ข่อยไปติดน้ำท่วมอยู่วังเวียงสามสี่มื้อน้ำท่วม
บ่
ฝนตกก็ดีเนาะ
เออ
เจ้าบ่เบิ่งคลิปบ่ให้บ่
บ่
อืม
บ่เบิ่งคลิปเลยเลยเนาะ
อะกันเบิ่งอยู่กันเบิ่งกัน
โอ้แม่เย
วันนี้ยังดูอยู่เด้งมาอยู่
ไปเห็นพาไปหยอกสาว
เจ้าเคยเป็นเด็กหน่อยพร้อมบ่
กันเห็นไปหยอกสาวฮะ
เจ้าเคยเป็นเด็กหน่อยพร้อม
เคยเป็นเด็กน้อยก็ว่าอ้าวคือบ้านกัน
เอาเคยอยู่บ่แม่
ย่า
เคยอยู่
ดูคลิปอยู่นั่งอยู่ร้านกาแฟแอบแอบถ่ายสาวลาวอยู่
โอ้
เออ
แม่แม่แม่ครับบักลาพ่อเนอคุณเด้
บ่เออ
เออเฮ้ยคลิปนั้นยอดวิวเป็นหมื่นหมดเด้อนะ
แม่นบ่โอ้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 ไปไปไหว้ปู่
เออ
เอาไปไหว้ปู่บ่โอ้
แม่นทางพี่เพิ่นได้สาวลาวมา
อืม
รายการที่แต่ มีการงานบัด
ไฟกับหาเอา
ไปอยู่ไส
ไฟกับลาวน่ะละเราก็สิบ่มีไฟบ่
ไปน้ำกันที่ คน คนมี
ไปลาวก็สิเบิดไฟซั่นบ่เดี๋ยวนี้
บ่เบิดแล้วไฟ
ขึ้นขึ้นไปทั้งเทิงโลดเด้อ
โอ้ยเนาะ
นี่แหละทำไมเรื่องนี้แหละ
ไว้อยู่เทิงหั่นล่ะ
ไปทั้งเทิงโลด
ไปเรื่องแบบไม่เอ้ยเขาจะไปจักดอกไป
แม่นะลูกเอ้ยเก้าดอกนะลูก
โอ้ย
เจ็ดดอกได้ล่ะ
เอ้ย
เก้า
เก้าดอกนะลูกเอ้ย
เจ็ด
นับมาแท้ๆ
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดบอกว่าไหวเก้าดอกเขาจะไหวเจ็ดดอก
แม่นบ่
ว้าวไปเลยเด้อะไรอะไร อะไรไปมาเด้อนี่นี่นี่มันแรง
เอาเสืออยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ เฮ้ยรีกันแล้วตอนนี้
เสืออยู่ถ้ำเดียว ลี้กัน ลี้กัน อ้าว
อืมเอาเสืออยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้เฮ้ยได้ยินเสย
ก็วิ่ง
ใส่
เสือเขียวกับเสือเหลือง เสือส้ม เสือส้มกับเสือเหลืองเสือเขียว
เอาหากันให้เจอ
เห็นไหมเนี่ย
อืม
ฮะ
แต่น่ะ
หากันให้เจอไหม
ต้องไปยังมาเต็มตรง
เอาละบาดนี้
เออ
อย่ากันหัวอะไรสิแล้วก็เจ็บท้อง
เออ
มาเล่นลับลี่กันมาเลย
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
เอาเสือ
้ย
เฮ้ย
อยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะคะตอนนี้ต้องวิ่งไล่จับกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว คำถามแรกถามก่อน
ครับผมละ
เออ
ไม่ไม่เจอกันหลายเดือนต่างคนต่างยังโสดอยู่ไหมครับ
ต่างคนต่างยังโสด
โสดอยู่พี่ โสดอยู่พี่ผมกำลังจะหาให้มันชนะพี่อยู่
โอ้เราจะตั้งเป้าหมายตั้งแต่ปีที่แล้ว
เออ
ตอนนี้ไม่มีใครไปถึงฝั่งฝันเลยนะฮะ
เออ
อืม
ผมแบบว่าแบบไปหาแบบเช็คแบบแบบหาสาวๆในสต็อกเห็นไหมในคลิปเห็น
อ่า
ไป
ไหมอ่า
อ่า
หาไกลถึงต่างประเทศ
เออ
เออ เห็นไปหาไกลถึงต่างประเทศ
ผมไปหาได้ประเทศไทยมันหาบ่ได้ในปีที่แล้วค่ะ ปีนี้ก็จะเอาให้มันได้ตัวท้าทายกันไว้อยู่แหม
โอ
จะได้เสียทงหน้าให้ข่อยแท้ๆนะ
้
<laughs> เอาทงหน้าผูกแขนกันเลยครับงานนี้ครับพี่เสือ
เอาเอาเอา
อ่า
เดี๋ยวเอาทุ่งนาผูกแขนกันนะ
โอเค
อืมอ่ะ
งานเนี้ย
โอ้
ไปไหว้
อืม
อ่ามาดูค่ะอ่าสอง
ปูก่อน
ไหวปูกัน
ชายโสดเพิ่นสองเพิ่นไผไผสิมานก็ไผอ่ะ
อืม ว้ายข่อยกัน
ไปไหว้ไปไหว้
ข่อยก็ว่าข่อยละผู้หนึงล่ะ
ไอ้เขาเรียกอะไรนะแบบว่า
อ่า ไผสิมานก็ไผละบาด
อันนู้นน่ะไม่ได้หรอก
ดวลกันไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
อันนี้อะจะได้
อืมมันไม่สวย
สาว ๆ งาม ๆ อวบ
ก็เป็นไงกันเนี่ยฮะ
ๆ มาขอปู่
เดี๋ยวเราอยู่เฝ้าลาหลวงปู่นะเพราะว่าเดี๋ยว
กลัวเขาจะยกไปเดี๋ยวยกฝาไว้
บ่เขายกไปเฝ้าซะ
ฮะอะไร
ว่าย่านเขายกปูไปให้เสือเฝ้าหน้า
โอ้เฝ้า
เออสวสิไปซื้อของ
โอ้ยข่อยยกเมื่อยอีหลีเดี๋ยวผมเดี๋ยวบ่อยู่ผมมีคนอยู่เนาะ
เออย่านเขายกไปย่านเพราะว่าเขาใหญ่กว่าปู
เจ้ายกได้เจ้าก็ยกแม่
ข่อยยกเมื่อเท่านั้นแหละ
อืม
เอาป้าบ่บอกแต่ว่าข่อยมาอย่าสิ
บอกแล้ว
โอ้
บอก
ป้าบอกเกินบ่เพราะ
อืม
อืม
ว่าเมื่อวานเมื่อวานโทรหาเราอยู่นะ
บอก
อืม
อืม
ก็บอกได้
ตอน
ก็
ถาม
แรกว่าสิ
ยังบ่ก็บ่
บ่ายโมง
ตอนแรก
ไปไสบ่ไปไสก็ท่าถ่ายคลิปแหม
ตอนแรกว่าสิมานอน ตอนแรกว่าสิมานอนนี่แหละก็เลยบอกแล้วว่าอัน แต่ว่าข่อยสิขับรถฮอดบ่บ่ข่อยเมื่อยวะ เพราะว่าขับกลับเข้ามามันเที่ยวสุดท้ายเนาะข้ามเรือเที่ยว
อ่า
อืม
สุดท้าย
อื
หกโมง
เออ
ม
กว่า
บอก
เออข่อยขับมาฮอดยังวะข่อย
กันเบิ่งคลิปอืมกันเบิ่งคลิปโตแล้วก็โอ๊ยมันสะบ้านกันแต่มาบ้านกันแบบนี้แล้วแต่เก่า
อืม
ขับบ่ฮอดนอนสกลพุ่นล่ะ
โอ้
อืม อืม
โอ้เมื่อยเนาะเฮ้ย
นี่
ว่าแต่เฮาไปขี่ไปกกอกมันก็ยังสองสามชั่วโมงเนาะ
อืมนี่ใกล้กว่าอีก
แบบ แล้วทีเนี้ยก่อนที่จะไปไอ้นี่ไง
เอา
ก่อนที่จะไป
ค่ะ
ก่อนที่จะกลับมาเนี่ย ไปถ่ายคลิปพูดเมืองมหาไส้ขี่มอไซค์ไปแบบ
บ่
ทางแบบสุดยอดครับผม
เออ
มันค่อนข้างอย่างกันดารอยู่อย่างนี้บอก
เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่อันนั้นบ่
มันยัง
เป็นสิ่งที่หาดูยาก
หาบ่
อ๋อ เหมือนอีสานสมัยก่อน
อืม
ไม่แต่เส้นทางนั้นอ่ะ
นี้ไหม
มันเป็นเส้นทางอันนี้ เส้นทางไปเวียดนาม
อ๋อ
รถบรรทุกมันก็เยอะด้วย
อืม
แล้วทีนี้ทางมันก็เลยเป็น มันก็มีช่วงเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ
อ๋อ
แล้วทีนี้มันเป็นเส้นทางผ่านไปเวียดนามไง
อืม
อืม
เออแล้วรถบรรทุกเยอะแล้วก็โหขับรถกันแบบซิกแซกซิกแซก
แล้วเราสามารถข้ามไปเวียดนามต่อเลยได้ไหม
อืม
ได้ครับ
ได้อีก
ได้ แต่นี่ผมไปอยู่ประมาณ
อืม
รอบนี้ไปสิบห้าวันเนาะก็
อืม
ขับรถมอไซค์อยู่ประมาณพันกว่าโล
อื
อ๋อ
ม
พันกว่ากิโล
โอ้อัน
ขย้อนพุงยุบ
จาก จากไอจาก
สะซ้อสะเพาะยังพุ่งยังยุบเนาะ
จากคำม่วนนะ จาก <laughs> จากแขวงคำม่วนไป
หามื้อ
อ่า บริพุนเอ่ออะไรนะไป
บักมืดมึง
บริพุนไซเหรอ
เนี่ยไป เอ่อบริพุนไซแล้วก็ขึ้นไปเวียงจันทร์
บัก
อืม
ไปเมืองเฟืองไปโพนโฮง
มืด แบตเตอรี่กูแฮงเบิด
เออ ไปโพนโฮงแล้วก็ไปวังเวียงนู่นนะแล้วก็ตอนแรกว่าจะอ้อมนะ
อืม
ว่าจะให้มันอ้อมลาวเลย
อืม
เออแต่ทีเนี้ยฝนตกถนนขาดน้ำท่วม
อื
อืม
ม
ต้องกลับทางเดิม
อ๋อต้องย้อนมาทางเดิม
อืม
นี่
อืม
เออก็เลยแวะมาก็เมื่อคืนนี้ข้ามมาก็ตอนแรกว่าจะมานอนที่นี่แหละ
อืม
แต่ขับรถไม่ไหว
ครับ
อืม
อืม
อืมเมื่อกี้ก็ไป อันพอดีไปเที่ยวไปเที่ยวต่างประเทศมา
อืม
อืม
ผมไปเที่ยวต่างประเทศมาเนาะ
อืม
อืม
เออวันนี้เงินเบิดค่าน้ำมัน
เออเออ
อืม
อืม
อืม ก็เลย
ก็เลยไปขอหลวงพี่
อืม
อุ๊ยบ่แม่น
สิเอาซาร่าไปเขาไฟแนนซ์เพิ่
เจ้าอาวาส
ที่ว่าอิหยังเออ
นเจ้าอาวาส
เจ้า
ต้องต้องเปลี่ยน
เออ
อาวาส
ตำแหน่งเรียกใหม่แล้วนะ
อ๋อต้องเรียกต้องเรียกว่าไอ้รักษาการเจ้าอาวาส
ผู้ผู้รักษาการ
อ่า
เออ
เออ ไปขอรักษาการเจ้าอาวาสเพิ่นน่ะนะสิเอาซาร่าเขาไฟแนนซ์
อ่า อ่า
อันน้ำมันรถเบิด
ไปเข้าไฟแนนซ์จั่งใด
เงินก็เบิด
อืม
ว่าร้อนๆร้อนๆแล้วเจ้าอาวาสอ่ะ
เราเราร้อนร้อน
เออ
เขาก็อย่างนี้เราเราจำตั้งแต่มือแรกเรา
เฝ้าย่างไปตีกลองเลยยังวะ
เออ
เราจำแต่เข้าไปแล้วบ่
เราจำตั้งแต่มือแรกเรา
เอาก็เลยบ่ได้มีศาลาให้จำ
อ๋อแล้วจำตอนที่แรกหรอบ่
เออจำวัดน่ะ
เอาตายขย้อนแมนบ่ให้เฮาหรอแม่เมื่อกี้เนี่ยไหมโอ้เพิ่นบ่
อืม
จำวัดตั้งแต่ไปไปแต่มือแรกพุ่นน่ะ
ปากเนาะ ครบไปบัดนี้8นาที
โอเคครบ
ไม่ครบ
บ่ครบผู้เดียวก็ซ้ำเพิ่นเถอะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
เราก็จะตามได้คุณไปจนถึงแปดเนี่ย
ฝาก